เมื่อแม่ให้ศรีธนญชัยเลี้ยงน้อง โดยสั่งให้อาบน้ำล้างไส้ล้างพุงให้น้อง ศรีธนญชัยจึงใช้มีดกรีดท้องดึงไส้ออกมาล้างตามคำสั่ง ต่อมาครอบครัวยากจน พ่อแม่จึงนำศรีธนญชัยไปขายเป็นทาสให้กับยายสน ก่อนที่เขาจะใช้เล่ห์เหลี่ยมจนได้ไปเป็นทาสของยายมาคนขายขนมยายมาให้ศรีธนญชัยหาบขนมไปขาย แต่ศรีธนญชัยกลับนำขนมไปแจกเด็กๆ และเทลงแม่น้ำ จนยายมาขาดทุนย่อยยับ และต้องยกเขาไปถวายเป็นคนรับใช้ของหลวงนายในราชสำนักเมื่อเข้าไปในวัง ศรีธนญชัยก็เริ่มแสดงปฏิภาณไหวพริบกับพระเจ้าอยู่หัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวสั่งให้ศรีธนญชัยไปหาไข่จากเหล่าสนมในวังมาให้ได้ ศรีธนญชัยอ้างว่าตนเองเป็นไก่ตัวผู้ ไม่มีไข่ ถ้าอยากให้มีไข่ก็น่าจะต้องผสมพันธุ์เสียก่อน ด้วยเล่ห์เหลี่ยมนี้ทำให้พระราชาทรงยอมแพ้ในปฏิภาณของเขาอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัวสั่งให้ศรีธนญชัยไปงมไข่ในน้ำ แต่ศรีธนญชัยกลับเก็บของโสโครกที่ติดมาด้วยขึ้นมาจนเต็ม เมื่อถูกตำหนิเขาก็อ้างว่าพระองค์สั่งให้เก็บอะไรติดมาบ้างก็เก็บกวาดมาให้หมดท้ายที่สุดศรีธนญชัยก็ต้องรับกรรมจากความเจ้าเล่ห์ของตัวเอง เมื่อเขาต้องพ่ายแพ้ต่อนักปราชญ์รุ่นน้องที่ฉลาดกว่าจนเกิดความริษยาตรอมใจและถึงแก่ความตาย